เข้าไปครับผมเอิร์ธก่อนเอิร์ธก่อนแต่มันแหลกแต่มันแหลกโอ้โหแต่มันแหลกนะครับโอ้เอา release ไปนะครับ เอา release ไป release ไปเอา release ไปอีกทีเจไลนิ่งโอ้โหโดนแมนดากอล่านะครับเจไลนิ่งอย่างนานนะครับ โอ้โหโดนเอิร์ธนะครับ เอ๋ผมขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอ่าพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม babyboom นะครับอ่าวันนี้ก็อยู่กับ RO Pro League วันที่สี่แล้วนะครับก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมก็วันนี้ผมมี buff อะไรผมจะจัดให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับจะมันแค่ไหนนะครับผมมาครับผมผมว่าซัดกันเละแน่นะครับผมรอบนี้นะครับ ไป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  ไปไปครับมามา ไปไป ไปครับผม โอ้โห
Run.
โอเคตาย โอ้โหโดน โอเค ยิงยิงไปครับยิงโซอิเพชั่นไปโซอิเพชั่นไปโซอิเพชั่นไป ยิงไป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 โอ้โหโดน ไป โอ้ โอเค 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 ไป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  ยิงยิงหุ่น โอ้โห โดนจับโดนจับ โอ้โห เชลไลนิ่งไปเชลไลนิ่งไป เชลไลนิ่งเพนเชลเชลไลนิ่ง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 ไป เชลไลนิ่งไปเชลไลนิ่งไป มา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย ยิงไปครับยิงไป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  ยิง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  ยิงยิง โอเคล่วง อุ้ยบนบนบนยิง ยิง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  ยิงยิงยิง ยิง ยิงไป โอ้ยนี่นี่ ยิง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  โอ้โหล่วง โอเคเรียบร้อย โอ้โหไม่ทัน โอเค โอ้โหตาย โอ้โหปากตาย เอ่อไป ติดแล้วครับติดแล้วครับ โอ้แหลก ยิงไปยิงไป โอเคโอเค โอ้ติดเมลซอฟโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอเค โอ้ยแหลก โอเคโอ้ย มา ยิงไปครับยิงไปครับ ยิงไปครับยิงไปครับเชลไลนิ่งเชลไลนิ่ง
อืมไม่โดนไม่โดน โอ้ยตาแดงตาแดง โอ้ยโดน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 สิโดนสิ
ไปโอ้โห โอ้เราได้บ้านแล้วครับโอ้โหกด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 ธง เชียร์เลยไปเชียร์เลยนิ่งไป เชียร์เลยนิ่งไปเชียร์เลยนิ่งไป มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้คิวใหญ่มาแล้วมาใหญ่แล้วยิงยิงยิง ยิงไปยิงไป อืม มีแลนครับมีแลนมีแลนครับผม โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ตายโอ้โอ้
มันจ้าซะเหลือเกิน
โอ้ยแหลกเหลือเกิน ไปครับมุดมุดมุดไปไปไป โอ้โหโอ้โห release ครับ release โอ้โห release เสร็จตายเลยฮะ โอ้โห อุ้ยเอิร์ธเอิร์ธลงไปเอิร์ธ โอ้โหเอิร์ธเสร็จตาย ไป ยิงเดต้าไปอุ้ย โอ้โห release โอ้โหตายรัวๆนะครับ war นี้นะครับแทบไม่ได้ยืนเลยนะเยอะชิบเป่งเลย ไปครับไปไปไป อุ้ย โดนแมนดาอีกเอ้า โอ้โดนแมนดาออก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  โอเค โอเค อ่ะโอ้ย
เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่
เฮ้ย เข้าไปครับผมเอิร์ธก่อนเอิร์ธก่อนแต่มันแหลกแต่มันแหลกโอ้โหแต่มันแหลกนะครับ ซ่อนปึ๊บ ยิงยิง โอ้ โอ้เอา release ไปนะครับ release ไป เอาเอา release ไป release ไปเอา release ไปอีกที โอ้โห Chain Lightning โอ้โหโดนแมนดากอร่านะครับ Chain Lightning อย่างนานนะครับ โอ้โหโดน Earth นะครับ โอเคเรียบร้อย มาครับ โอเคเรียบร้อย อืม อืมโอ้ โอ้ยเดินออกเดินไม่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 ออกโอ้ยโดน โดน Stone Curse โดนทุก skill โดนทุก skill ตายไหมโอเคเรียบร้อย เอิร์ธไปเอิร์ธไปเอิร์ธไป โอเค อืม โอเคครับจบแล้วเรียบร้อย โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการ war นะครับผม RO Pro League วันที่สี่นะครับวันนี้ก็ค่อนข้าง lag มากเลยนะครับผมวูบบ่อยมากนะครับก็เป็น war ที่สนุกมากครับผมได้ war ทุกเซิร์ฟนะครับการ war ครั้งนี้ก็คงจะเป็นประสบการณ์นะครับผมในการเล่นเกมและการล็อกต่อไปนะครับผมโอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวคอนเทนต์ลงดันเดี๋ยวกลับมาแน่นอนนะครับผมเจอกันนะครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ